ปลาเผาของเรา
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ หันมาใช้มอเตอร์ไซค์ค่ะ อ่า สำหรับการทำงานเริ่มต้นของอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ให้ตรวจ เอ ที เค เองทุกวันจันทร์เลยนะคะ เราก็
เริ่มต้นสิ
มาตรวจด้วยตนเองค่ะ สำหรับเจ้าหน้าที่นี่เขาจะให้แหย่สองรูจมูกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ แสบๆคันๆ ก็เพื่อ ให้ทุกคนที่มารับบริการนะคะ ผู้รับบริการปลอดภัย แล้วก็ตัวเราเองก็จะไม่ได้แพร่เชื้อไปหาคนอื่นนะคะ รับผิดชอบตัวเอง <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ทุกคนขนาดเคยทำบ่อยแล้วก็ยังรู้สึกแบบเสียวๆเลยอะ แหย่เองเจ็บเองนะคะ วันนี้ก็ปลอดภัยผลเป็นลบค่ะ
ทีนี้นะคะเราก็ได้ พวงหรีดหนึ่งพวงแล้วเราก็จะมาใส่ดอกไม้ด้านบนตรงนี้นะ นี้ก็เรียบร้อยพร้อมส่งค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเพื่อนๆใครที่สนใจนะพวงหรีดของใช้ก็แบบนี้ก็ได้นะคะง่ายๆค่ะ มาเลยจ้ามื้อแลงเจ้า แลงบางบอ อันนี้เราจะเผาปลานิลนะคะทุกคน อากาศแบบนี้ต้องเมนูเผาเมนูย่าง ถึงจะ ชื่นใจแซ่บ อ่า บรรยากาศบ้านๆนะทุกคน เหนียว กว่าจะได้มาทำกับข้าวนะทุกคนก็เนี่ยไปส่งพวงหรีดไปส่ง พวงหรีดไปจองไก่ เราจะเพิ่มไก่อีกสามสิบตัวนะ เดี๋ยวจะได้รับวันที่ยี่สิบแปดค่ะ อ่า โอเค อันนี้ก็เมนูเผาปลา อ้าว เรียบร้อยมาเลยจ้า เมนูเย็นนี้นี่เลยปลาค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูปลานะคะ โอ้ ปลาหมักเกลือเรียบร้อย ว้าว อือหือ โอ้เอามือจับเนี่ยนะเนาะ ปลาอาบหิมะ โอ้เกลือหายไปไหนหมด นี่เลยค่ะ เมนูปลาเผาของเรา โอ้ย เผาเลย โอ้ย โอ้โหควันมันตึงมาตึงคนงามนะเจ้า อันนี้เป็นเกลืออำเภอบ่อเกลือนะคะ อำเภอบ่อเกลือ โห ควันรุมเรา <laughs> ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศกันเลยค่ะ นี่เลย ไก่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะ ทุกคนเข้าไปดูแล้วยังมีอาหารอยู่ ว่าจะมาล้าง อะไรนะ ที่ใส่วิตามินอะใส่น้ำด้วย ก็ยังไม่ได้ล้าง อาศัยว่าอยู่ในบ้านทำได้ตลอดเลยค่ะ ทุกคน ก็ทำได้ทั้งกลางคืนเลยอะอยู่ทั้งคืนเลยจนลูกถามว่าแม่แม่จะนอนเล้าไก่เลยไหม <laughs> ลูกให้มานอนเล้าไก่แล้วตอนเนี้ย ปลาเผาของเรา นี่เลยปลาเผาเขาเล้าไก่ <laughs> ดีตอย มันตกใจเหลวไปหมด มีเสียง <laughs> ฉลาดนะ ได้ยินเสียงแล้วก็ต่อยๆอะไรไม่รู้ก็หันไปหมดเลย ตกใจเหรอ ต้มไก่ก็กินเนี่ยกะ นี่นะคะทุกคนเราก็ตอนนี้เริ่ม รู้เวลาให้อาหาร แล้วก็รอ เนี่ยเต็มหมดเลย <laughs> เราก็แกล้งไม่ได้แกล้งนะวันนี้ วันนี้คือทำกับข้าวก็เลย เดี๋ยวค่อยมาเปื้อนทีเดียว นี่ ตรงโน้นก็มีกินกันแล้ว นี่รางวัลของเรา ตรงนี้สอง อ่า ไข่แลกข้าวนะ ตรงนี้มี แม่ขอนะ ให้อาหารแลก อ้าว ตรงนี้ อ้าว ตรงนี้หนึ่ง อืม แลกกันนะ อะไรจ้า อุ้ย ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ อ่า แลกกัน แลกกัน ไม่ขอนะ วันนี้ได้สี่
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็สกปรกมากเลยนะคะ เราก็จะไปขัดทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าน้ำไม่หมดเราก็ขัดฐานข้างล่างก็ได้ เพราะว่าน้องๆเขี่ยคุ้ยเขี่ยแล้วก็พวกแกลบอะไรนี่กระเด็นขึ้นหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยต้องแบบ อ่า ล้างทำความสะอาดทุกวันเลย เพราะว่าไม่งั้นก็จะกินน้ำสกปรกแล้วก็มีผลต่อสุขภาพเนาะ เดี๋ยวก็จะไม่สบายเนี่ยกินข้าวกันแล้ว ก็น่ารักขึ้นทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงอะไรก็แบบ อืม หูผึ่งเลยประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็สกปรก เดี๋ยวเราจะยกให้มันขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่ามันเตี้ยไปเนาะ แล้วมันก็จะทำให้น้องๆคุ้ยเขี่ยมาโดนตรงนี้นะคะ ก็เอาความน่ารักของน้องๆมาฝาก ในทุกๆวันนะคะ
แม่ไปหน่อย แม่ไปหน่อย อ่ะ เอามาทางนี้ ไปหน่อย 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 อ่า อ่ะ โอ้ย ฝุ่นฝุ่นกระเด็นใส่มด อืม อ่ะ กระเด็นแหมก็ อ้าว สูงเลยทีนี้ อืม
ค่ะ เมนูปลาเผาของเรานะคะ หลังจากให้อาหารไก่แล้วก็มาให้อาหารคนบ้างนะคะ ปลาวันนี้ก็จะมีปลาเผาแล้วก็เมนู ผัดหน่อใส่ไข่ของยายนะคะ ก็เห็นไหมคะ วันนี้ก็มีเมนูไข่นะ <laughs> ก็เป็น ความสุขบ้านๆนะคะ ฝากติดตามเราด้วย บ๊ายบาย